สวัสดีครับทุกท่าน บริษัท Topup2rich ก่อตั้งโดยท่านประธาน ดรสรวัตรไพศาลสรวัตรโดยมีคุณพัฒนาลีไพศาลสรวัตรเป็นรองประธานกรรมการบริหาร สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์สอง ซอยนนทรีย์ สิบสี่ แยก สิบเอ็ด ถนนนนทรีย์แขวงช่องนนทรีย์เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร โดยสร้างเป็นมินิแลคลับมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านสำหรับให้สมาชิกเข้าไปใช้งาน จดทะเบียนไว้กับสำนักงานกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านบาททำให้เห็นถึงความมั่นคงของบริษัท ลองฟังเสียงท่านประธานตอกย้ำความมั่นคงและวิสัยทัศน์ของท่านกันหน่อยนะครับ
ถ้าเราจะทำธุรกิจแบบฉาบฉวย เราคงจะไปเช่าตาม building อาคารที่เขาให้เช่า และพร้อมที่จะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่วันนี้เจตนารมณ์ของ Topup ธุรกิจก็คือเราใช้ที่ของเราทรัพย์สินของเราทั้งหมดนะครับในการทำธุรกิจนี่คือการเดิมพันกับทุกคน
บริษัท Topup2rich ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ให้จำหน่ายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส แบบเครือข่ายเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเฟสที่ หนึ่ง มีคนที่ยังไม่รู้จักซอฟต์แวร์ จึงร้องเรียนบริษัท Topup2rich ต่อหน่วยงานของรัฐว่าบริษัท Topup2rich ดำเนินธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ซึ่งท่านประธานได้ทำการชี้แจง จนกระทั่งผู้ร้องเรียนถอนคำร้องทุกข์บริษัท Topup2rich จึงเริ่มดำเนินธุรกิจต่อในเฟส สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองด้วยความโปร่งใสไร้มลทินมาฟังเสียงคนที่ไม่รู้แต่คิดว่าตัวเองรู้กันหน่อยนะครับ
จนกระทั่งวันนี้นะครับทุกอย่างได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้วนะครับ
นามชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับวันนี้ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับของบริษัท Topup2rich วันนี้ก็ขอยืนยันว่าอยู่ภายใต้การรับรองนะครับของสคบถูกต้องตามกฎหมายในส่วนของคดีความที่มีผู้เสียหายเนี่ยมอบอำนาจให้กับผมเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยกับบริษัท Topup2rich นะครับที่ ดี เอส ไอ และก็ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการถอนคดี เรียบร้อยนะครับ
และท่านประธานยังได้ลงนามว่าด้วยความร่วมมือต่อต้านแชร์ลูกโซ่กับสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยและกรมสอบสวนคดีพิเศษสำนักอาญาพิเศษที่หนึ่งอีกด้วยชัดเจนยังครับสำหรับความมั่นคงของบริษัทและวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจของท่านประธานว่าดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายขอให้ท่านตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจด้วยความมั่นใจได้เลยครับสำหรับสินค้าของบริษัทมีอย่างเดียวครับคือลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ที่จะให้สมาชิกนำไปทำการตลาดแบบเครือข่ายตามที่ได้รับอนุญาตจากสคบเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้รับอนุญาตให้นำแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส มาทำการตลาดแบบเครือข่ายนั่นเองโดยแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส สามารถเติมเงินมือถือได้ทั้งค่าย เอ ไอ เอส True และ ดี แท็ก เท่ากับท่านมีตู้เติมเงินไว้ในมือถือโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อตู้ละ สองถึงสามหมื่น บาทกันเลยนะครับและทุกครั้งที่ท่านเติมเงินมือถือผ่านแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ท่านจะได้รับส่วนลดกลับคืนมาด้วยซึ่งหากเติมผ่านแอปของธนาคารหรือแอปอื่นๆก็เติมได้ฟรีเช่นกันแต่แอปเหล่านั้นไม่เคยแบ่งส่วนลดที่ดีมาจากบริษัทค่ายสัญญาณมือถือให้ท่านเลยอีกทั้งเมื่อค่ายสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่สามค่ายให้เราสามารถนำโบนัสจากแอปพลิเคชัน ไอ ที เอส เติมเงินให้กับผู้ใช้บริการของเขาได้นั่นการันตีได้ว่าเขาตรวจสอบแล้วว่าเราดำเนินธุรกิจโดยถูกต้องตามกฎหมายในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส มีสินค้าให้เราเลือกซื้อเหมือนใน Shopee Lazada Alibaba หรือ Amazon แต่ที่ต่างกันคือเรามีสินค้าทั้งตลาดออนไลน์และออฟไลน์เช่นรีสอร์ทที่พักอาหารตามสั่งร้านตัดผม car care หรือร้านค้าหรือบริการอื่นใด ที่สมาชิกนำมาเข้าร่วม รวมถึงประกันพรบที่ทุกคนต้องทำทุกปีอยู่แล้ว ในแพลตฟอร์มเรามีให้ท่านเลือกซื้อกว่า ยี่สิบ บริษัท และจะได้รับส่วนลดกลับคืนมาด้วย สินค้าและบริการในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เป็นการนำผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการมาพบกับผู้บริโภคโดยตรง จึงไม่ต้องผ่านนายหน้านายทุนหรือพ่อค้าคนกลางทำให้สมาชิกที่จับจ่ายใช้สอยผ่านแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้รับส่วนลดกลับคืนมาด้วยทุกครั้ง ผู้ประกอบการบางแห่งเสนอส่วนลดให้ท่าน โดยการสะสมแต้ม แต่ก็ลดให้จากยอดการใช้จ่ายของท่านเพียงผู้เดียว ยิ่งท่านต้องการส่วนลดมากเท่าไหร่ ท่านก็ต้องลงทุนไปซื้อสินค้าและบริการของเขามากเท่านั้น แต่ใน Topup ทูริช รายได้มาจากพลังเครือข่ายครับ ซึ่งจะได้นำเสนอให้ทราบต่อไป และจากการที่แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส มีฐานข้อมูลของสมาชิกจำนวนมาก จึงมีบริษัทให้บริการสัญญาณมือถือยักษ์ใหญ่สองค่าย มาเสนอโปรมือถือ ให้เฉพาะสมาชิกในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้ใช้ โดยเป็นโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงสุดไม่ลด speed ไม่อั้นเช่นกันทั้งสองค่าย โดยค่ายสีแดงจะคิดค่าบริการเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่วนค่ายสีฟ้าจะคิดค่าบริการเหมาจ่ายรายปี เพียงปีละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หรือเฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง อีกอย่างนะครับ หากท่านเป็นผู้ประกอบการหรือรู้จักกับผู้ประกอบการ ท่านสามารถดิวร้านค้าหรือบริการ และแนะนำลงในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้ฟรี และท่านจะได้รับส่วนแบ่งจากทุกการขาย สินค้าหรือบริการนั้นๆอีกด้วย มาถึงตรงนี้แล้วอยากถามทุกท่านว่าถ้าท่านเจอธุรกิจดีๆ บริษัทที่มั่นคง ดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย มีสินค้าคือลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เพียงอย่างเดียว ให้ท่านนำไปทำการตลาดแบบเครือข่ายเพื่อสร้างรายได้ โดยแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส สามารถทำให้ท่านลดรายจ่าย ค่าโปรมือถือและยังได้รับเงินคืนอีกด้วย ซึ่งเราเคยจ่ายแพงๆกันมาทั้งชีวิต ไม่เคยได้เงินคืนและยังต้องจ่ายต่อไป เราถูกบังคับให้ทำประกันพรบ ไม่เคยได้รับเงินคืนเช่นกัน แต่แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ช่วยท่านได้ แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ทำให้ทุกรายจ่ายในชีวิตประจำวันของท่าน กลับมาเป็นรายได้ท่านสนใจไหมครับ ถ้าสนใจในคลิปต่อไปผมจะมาบอกว่าท่านสามารถเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ได้อย่างไร อย่าลืมนะครับว่าใครได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นมหาเศรษฐีทุกคนสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตใช้ภาพและเสียงจากคลิปต้นฉบับ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย สวัสดีครับ
ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องบา